PC HP หกสองศูนย์ศูนย์ นะครับ อาการก็คือ เปิดไม่ถึง ห้า นาทีแล้วดับครับ บางครั้งก็อยู่ได้นานนะ แต่มาคราวนี้ไม่ติด เพื่อนๆบอกช่วยดู Power Supply หน่อย Power Supply เสียครับ รุ่นนี้ส่วนใหญ่ผมจะซ่อมก็คือเปลี่ยน Power Supply ให้ แต่บอกว่า เอาต้องมาดูก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องมันค่อนข้างจะอายุเยอะนะครับ ก็มาดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ ข้างในเนี่ยมีการรื้อการถอด หรือสิ่งสกปรกอะไรมากน้อยแค่ไหน หรือจะช็อตส่วนอื่นนะครับ อันดับแรกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับ เห็นฝุ่นแบบนี้ต้องเอาออกให้หมดก่อนนะครับ เพื่อจะดูว่ามันมีคราบน้ำคราบมด หรือรอยซ่อมอะไรต่างๆ หรือมีน็อตร่วงลงไปไหมนะครับ บางทีมีน็อตอยู่ใน บอร์ดก็มีนะครับ อ่าอันนี้ผมก็ไล่ไป มาจับสายดูซิเป็นไงนะครับ ตรวจสอบเครื่องก่อนเลยนะครับ ความเรียบร้อย นะแต่ที่เห็นเห็นเนี่ย ครับมันหลุดติดมือผมมาเนี่ย ก็คือเนี่ยครับเนี่ยก็คือมันสายเนี่ยกรอบมากนะครับ เป็นสาย ไฟที่จ่ายเข้าฮาร์ดดิสก์นะครับ อันนี้เนี่ยสาเหตุของการช็อตนะครับ อันดับแรกเลย คือสายพวกนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ จะกี่ชุดกี่ชุดเนี่ยที่คุณใช้ก็ต้องเปลี่ยน ปัญหาคือมันหาไม่ได้ครับไอ้ตัวหัวพวกนี้เนี่ย คุณไปหาซื้อเนี่ยมันหายากนะครับ เส้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองร้อยสามร้อย นะครับเนี่ย แต่ทางออกของเราก็คือนะครับ ก็จะเปลี่ยนสายนะครับ เอาหัวมันไว้นะครับ แล้วก็ตัดมันออกแล้วก็เอาหาสายใหญ่ๆหนาๆเนี่ย เอามาใส่แทนนะครับ ก็ประมาณนี้ก็คือ เอ่อถ้าเราจะ หาซื้อสายเนี่ยบางทีไม่มีครับ เอามาใส่แล้วเนี่ยสีเหมือนกันนะ แต่ปรากฏว่าเขี้ยวมันไม่ตรงกันนะปัญหาเยอะมากนะครับ ง่ายๆคือแกะมันออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายนะครับ แต่วิธีการแกะเนี่ย ก็จริงๆก็ดึงออกมาเลยก็ได้นะครับเนี่ย แต่ว่าต้องค่อยๆดึงนะครับ เพราะว่ามันติดตัวตัวล็อกอยู่นะครับ อาจจะมีการบิ่นบ้างอะไรบ้างนะ เพราะว่ามันเล็กนะครับ ถ้าเป็นหัวใหญ่ๆเนี่ยก็คือเอาเหล็กสอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับทำยังไง หมดหมดอายุพวกนี้ก็หมดอายุหมด
อืม ใช่กรอบจัดเลยอะ
แล้ว
นะพร้อมหลุดตลอด
เพราะว่าแกะมาเนี่ยผมเห็นไอ้พวกซากพวกนี้ไง ผมเอ๊ะมันมาจากไหนวะ
อ๋อ
ผมเฮ้ย
ทยอยร่วง
มันต้องมีที่มาที่ไปที่ไหนได้สายทั้งนั้นเลย
โอ้โห
เวลาตอนแกะนะครับ เพราะว่ามันเล็กมากนะครับ มันเล็กมาก จะเอาอะไรไปสอดก็ไม่ได้เขาหาไขควงหรือตะปูเนี่ย ที่เท่ากับขามันนะแล้วพยายามนะครับ ดันนะครับ หมุนวนนะครับ เพื่อให้ตัวเขี้ยวมันนะ ชิดมากที่สุดนะครับ พอชิดนะครับ พอมันชิดแล้วเนี่ย พอมันชิดหุบ ก็คือมันหุบเข้าไปอ่ะ คุณก็ค่อยๆใช้ครีมปักจิ้งจกนะครับ ค่อยๆดึงมันขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้ามันยังไม่ออกนะครับ ก็หมุนมันอีกครับ เพื่อที่จะให้เจ้าตัวเขี้ยวมัน ชิดติดขอบนะครับ กับ กับตัวของมันนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ค่อยๆดึงนะ ต้องค่อยๆทำนะครับ ตรงนี้ ถ้ามันยังไม่ได้ก็ทำใหม่นะครับ จะเสียเวลานิดนึงนะครับ ตรงนี้ เสียเวลานิดนึงครับ ให้มันหุบครับ ถ้าเราเอาลวดเล็กๆนะสอดไปตรง ข้างๆได้ไหมมันมันเล็กมากนะครับผมหาแล้วเข็มก็ไม่ได้นะครับ ทีนี้ก็ต้องพยายามดึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดัดอีกทีโอเคครับเนี่ยมันจะดึงมาเป็นแบบนี้นะครับเขี้ยวมันจะ ชิดขอบอยู่นะครับ นะทีนี้ผมก็ประกอบส่วนไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันมันดึงออกได้นะครับมันเป็นหัวดูผมก็ทำขีดมาร์กเอาไว้ นี่แบบนี้นะครับที่มันช็อต ตัดทิ้งไปเลยครับเนี่ย แล้วก็งัดหัวตรงนี้มันออกนะครับ งัดมันออกมาเลยนะครับ มันมีตัวมันไม่ยากครับตัวนี้ ผมทำไว้แล้วตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเอาตัวนี้เนี่ยนะครับเอามาใส่สายสายก็เอาหาสายหนาๆมานะครับ ที่เป็นสายไฟนะครับผมก็สายไฟทั่วๆไปแหละครับ มันเป็นสายไฟนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์เลยเนี่ยเอาเข้ามา มันจะหนานะครับ ดูความหนาให้เท่ากับของเดิมนะครับ แล้วค่อยงัดมันมานะครับเพราะมันคงจะเก่า กรอบเต็มเลยนะงัดออกมาอย่างนี้ครับมันแค่เป็นตัวเสียบเข้าไปเฉยๆ แล้วผมก็ได้ตัวมาแล้วนะครับอาจจะเบ่นเยินนิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับ นะ นี่ครับถ้าเราไปหาซื้อนะมันหายากนะครับทีนี้ก็ จับมันยัดใส่ลงไปนะครับ นะครับคุณก็กะเอานะครับว่าช่วงจังหวะฮาร์ดดิสก์ มันอยู่ตรงช่วงไหนนะครับ ทีนี้เขาใช้ตัว ฮาร์ดดิสก์แบบนะครับเป็นของ SATA นะครับเป็นรุ่นแบบ SATA เนี่ย มันจะแข็งเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะแข็ง สายมันใหญ่มันจะแข็งก็ต้องใช้ไขควงเนี่ยอัดลงไปนะครับค่อยๆอัด หรือใช้ค้อนเล็กๆก็ได้ครับตีลงไปก็ได้ครับเนี่ย เดี๋ยวผมทำไปด้วยนี่ไปด้วยผมก็เลยทำลำบากนิดนึงนะครับ ระวังมือนะครับเนี่ย ระวังมือนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้เลือด เอาค้อนนะครับ ถ้ามีปากกานะแต่ว่านี่บนโต๊ะทำงานไง มีปากกาใช้ปากกาจับนะครับแล้วก็ใช้ค้อนตอกลงไปเลย นะ ก็ ทำแบบนี้ครับ จนกว่ามันจะได้นะครับ ถ้าสมมุติมันมีถ้าคุณใช้สามเส้นคุณก็ทำมันสามเส้นนะครับ เสียเวลานิดนึงนะครับ ไกลได้แล้วครับแล้วก็จับดันเข้าไปแบบนี้ท่านี้เสร็จแล้วรูปร่างมันเป็นแบบแบบนี้ สายใหญ่ไหมครับใหญ่นะครับหรือเฟือครับตัวนี้ จะใช้ได้อีกนานเลย หลังจาก test ตัวนี้แล้วนะครับเนี่ยคุณต้องไป test ตัว Power Supply ด้วยนะไม่ใช่ว่า test เฉพาะสายอย่างเดียวนะครับ ลองเปิดดูซิมันตัดไหมนะครับเพราะว่า มันกรอบมันช็อตแบบนี้นะครับมันเปิดมาใช้นานมากเลย คือเครื่องพวกนี้เขาจะเปิดกันแบบตลอดเวลานะ เกือบประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงต่อวันนะครับ แล้วก็ดัดให้มันเข้ารูปนะครับ ให้เห็นขั้นตอนเลยนะครับเนี่ย นี่ครับสายก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ สำหรับสายเสียบ SATA ตัวไอ้เจ้าพวกนี้นะครับ คุณก็ตัดออกมานะครับให้มันยาวพอประมาณนะ ให้มันยาวพอประมาณแล้วก็ใช้ท่อหดนะครับสักสองชั้นสามชั้นนะแล้วแต่ ที่คุณสะดวกเลยนะ หุ้มนะครับ นี่ผมหุ้มชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับจริงๆไม่ต้องตัดยาวขนาดนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมต้องการให้มัน พ้นจากไอ้ตัวขั้วมันไงให้มันออกมายาวๆหน่อยนึงนะครับ ก็ นะครับ จะทำสองชั้นสามชั้น ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ถ้ามันหนาไปเนี่ยมันจะจัดใส่ ตัวหัว connector ไม่ได้นะครับนี่ครับ ผมก็จะทำแบบนี้ ทั้งหมดเลยครับเนี่ย อยู่กันได้อีกนานนะครับเพราะว่าเครื่องเก่าๆนะบางทีมันเครื่องข้างในมันร้อนนะครับมันเหมือนเป็นเป็นตู้อบอะ สายข้างในภายในก็จะกรอบนะครับ มันจะกรอบหมด สาย ไฟที่เป็นไฟฮาร์ดดิสก์เนี่ยแล้วมันกินกระแสสูงเลยนะครับ นี่ครับเนี่ย ทีนี้ทางเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะครับก็คือมันจะกินกระแสน้อยลงนะครับอ่าเสร็จแล้วก็จับยัดใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยัดใส่ไปนะครับมันจะยัดยากนิดนึงครับเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วเนี่ย นี่นะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเทียบดูนี่ครับเนี่ย แล้วที่ชัวร์ๆคือคุณจดไว้นะว่าตำแหน่งไหนอะไรยังไงสีนะครับถ่ายรูปไว้ก่อนก็ได้นะครับ ไอ้ตรงนี้คงจะไม่เอาแล้วแหละนะครับไอ้ชุดตรงเนี้ย ชุดขยาย ไปซื้อก็ได้นะครับพวกนี้มีขายเยอะนะครับเส้นละสิบกว่าบาทครับ แต่เจ้าตัวนี้มันไม่มีครับ สายที่ทำทดแทนนะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ ผมก็ นี่ครับลองเทียบดู นะครับขนาดต้องพอๆกัน นะครับเดี๋ยวก็ต้องเอามาเทสก่อนนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ จับก็หลุดแล้ว ให้คุณไปสังเกตดีๆนะ เวลาคุณไปรับเครื่องมาว่ามันกรอบขนาดนี้ไหมนะครับ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราไม่จับมันมันไม่หลุดนะ อ่ะทีนี้ผมก็เอามา test นะครับ อันนี้ ไฟของตัว motherboard รุ่นนี้นะครับ ของ พี ซี เนี่ยมันจ่ายลงบอร์ดก่อนนะครับ ตรงบอร์ดสีขาวด้านบนนะครับนะสีขาวมันจะจ่ายเข้าบอร์ด ไฟ สิบสอง โวลต์จะจ่ายออกจากบอร์ดมานะครับ หลังจากที่ซ่อมสายไปแล้วนะครับ ก็เอาไปประกอบนะครับ เปิดก็ ติด ตามปกติเลยครับ ไม่เสียไม่อะไร ก็ ผมก็จะประกอบนะครับ แต่ทีนี้ก็ยังเอะใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไม power supply ไม่เสียเลย หรือว่ามันดี ก็ ไม่ได้คิดอะไรนะครับ แล้วก็ก็ปิดไป แต่ทีนี้พอปิดปุ๊บ อาจะลองเปิด test ดูนะครับ เปิด test ดูสักประมาณวันเนี่ย ก็ปรากฏว่ากดไม่ติดนะครับ กดไม่ติดเลยนะครับ ทำไงก็ไม่ติดนะครับ จะคิดว่าสวิตช์มันมีปัญหาไหมนะครับ ก็ดูว่าไม่มีนะครับ ก็ทำการวัดไฟนะครับ วัดไฟตัว standby อะไรเนี่ย นะครับ เออบางครั้งนะครับ ถอดออกมาเนี่ย วัดไฟ standby มันมีครับ มี เอามี ไฟสวิตช์มีไหม เอามี แล้ว ลอง test ดูสิครับ เอา สายเขียวนะครับกับดำ มันก็ติดนะครับ คือเดี๋ยวมัน ติด เดี๋ยวมันก็ไม่ติด ติด เดี๋ยวก็ไม่ติด อะไรแบบนี้นะครับ สลับกันไปสลับมา ก็คิดว่าเดี๋ยวต้องมา ตรวจซ่อมนะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วมันตัวอะไรมันเสียแล้วนะครับ เปลี่ยนไปแล้วละครับ อันนี้นะครับ ก็จะมาไล่นะไฟเข้ามานะ ไฟเข้ามาครับ มันจะผ่านฟิวส์ผ่านเจ้าตัว line filter สองตัวนะครับ แล้วก็ผ่านตัว bridge นะครับ ไดโอด bridge สองชุดเลยนะครับ ตรงนี้มันต่อแบบขนานกันอยู่นะครับ เพื่อจะให้กระแสสูงขึ้นนะครับ พอเราเห็นตรงนี้นะครับเนี่ย เราเห็นว่าหม้อแปลงมันมีอยู่หลายหลายชุดมากนะครับ มีชุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับหม้อแปลงสี่ตัว แล้วก็มีตัว C filter ตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งปกตินะมันจะต้องประมาณสามร้อยนะครับ เจ้าตัวนี้มันสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ แล้วก็มี ตัว MOSFET ตรงนี้ แล้วก็มี ไดโอดแถวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็น พี เอฟ ซี แน่นอนครับนี่เป็น พี เอฟ ซี ซึ่งมันจะใช้กำลังเนี่ยส่งผ่าน แล้วก็ไปเข้าเจ้าเจ้าตัว ชุดขับ ขับตัว switching นะครับหม้อแปลง switching แบบ isolate แบบนี้นะครับเนี่ย เขาจะทำเป็นแบบ half bridge นะครับ ใช้ตัว MOSFET สองชุดนะครับ ขับ high side กับ low side นะครับ แล้วก็มีหม้อแปลงชุดนี้นะครับ เป็นการแบ่งเฟสบนแล้วก็เฟสล่างนะครับ เพื่อจะไปขับ ตัว นะครับ MOSFET ตัวนี้นะครับ แล้วขับเคลื่อน ผ่านหม้อแปลงตัวนี้เป็น isolate นะครับ คือมันแยกบดไปนะครับ แล้วก็ จ่ายไฟออกไปทีนี้นะครับ การทำงานของทั้งหมดเนี่ยอยู่ดีๆมันยังเปิดมามันจะทำงานเลยเนี่ยมันไม่ใช่ครับ มันจะมีหม้อแปลงตัวเล็กๆอีกตัวนะครับที่อยู่ทางด้านใต้นะครับ ใต้สุดเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับเนี่ยที่มันเป็นเป็นปัญหาอยู่นะเป็นเป็นปัญหาคือไฟมันจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างครับ ก็จะมี ไอ ซี เจ็ดขาตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นไฟ standby นะ สถานะของไฟ standby เนี่ย มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ที่ผมเช็คดูนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวถัดมาของลายพินครับเนี่ย อ่าตัวนี้นะครับผมก็ทำการย้ำจุดบัตรจีนะครับ จุดบัตรจีไป แถบนี้นะครับแล้ว ก็ทำการนะครับ ผมก็เปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนไปเลยครับตัว ไอ ซี นะครับเป็น ไอ ซี เจ็ดขา มันจะ มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ระบบไฟ standby นะครับ ซึ่งมันอยู่ อยู่แถวๆนี้นะครับเนี่ยแถวๆนี้เนี่ย ที่ผมวงไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็น ไอ ซี กลุ่ม พี เอฟ ซี นะครับ ตัวเนี้ยเป็น ไอ ซี กลุ่ม พี เอฟ ซี เพราะตัวนี้ ไฟตรงนี้มันไม่ปกติครับเนี่ย มันเลยจ่ายไฟเนี้ย เพี้ยนไปหมดนะครับ ผมก็วัดไฟเอ๊ะเนี่ยปกตินะครับ จะต้องมีไฟสำหรับเครื่อง ของ เอช พี นะครับเป็น พี ซี เนี่ยเขาจะใช้ไฟ standby ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่ใช่ ห้า โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ ต้องเช็คว่ามีแรงไฟมาไหมนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราไปใช้ตัว power supply ตัวอื่นนะครับ บางรุ่นเนี่ย เขาใช้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ เป็นไฟ ห้า โวลต์มาออกมาเนี่ย ซึ่งมัน มันไม่ได้ครับ <laughs> ตรงนี้ตัวนี้ใช้ไฟจ่ายเลี้ยง สิบสอง โวลต์นะครับ ไอ้เจ้าไฟจ่ายเลี้ยง สิบสอง โวลต์นี่มันไม่ได้จ่าย เฉพาะในบอร์ดนะ มันจ่ายออกนอกบอร์ดลงใน motherboard ของ ของ พี ซี ด้วยนะครับ เป็นไฟจ่ายเลี้ยงไฟ standby ถ้าคุณไปแปลงนะ มันจะเปิดไม่ติดนะ ผมเห็นมาหลายเครื่องแล้วว่าที่เอาตัว ตัว power supply รุ่นอื่นนะมาใส่ มันก็เปิดไม่ติดเลยเพราะว่ามันไฟแค่สิบแค่ห้าโวลต์มันเปิดไม่ติดหรอกครับ มันต้องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็บอก ไปหลายคนแล้ว คุณต้องซื้อไอ้ตัว boost converter มาใส่มันไปด้วยนะครับ มันมีชุดแปลงอะนะครับ แต่มันวุ่นวายไง ถ้ามาซ่อมแบบแบบเนี้ยแบบผมทำแบบนี้นะ มัน ไอ ซี ครับเจ็ดขาตัวไม่กี่บาทเองครับ ตัวมันยี่สิบสำหรับตัว ไอ ซี นะครับ มันเป็นเบอร์ ที เอ็น วาย สองเจ็ดเก้า นะครับ แต่ตัวเนี้ยเขา ใน Data Sheet เนี่ยเขารวบไปเลยทีเดียวครับ ตั้งแต่ สองเจ็ดสี่ ถึง สองแปดศูนย์ ครับ อ่า จริงๆเนี่ยผมก็เลยเอาเบอร์ สองแปดศูนย์ เพราะว่าผมเอาเบอร์ ที่จำนวนวัตต์เนี่ย มันมากกว่านะครับนี่ครับเนี่ยยี่สิบวัตต์นะครับมันสูงกว่านะครับ ราคาเท่ากันนะครับเนี่ย ก็เอาวัตต์สูงกว่าไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ย ทีนี้ก็มาดูนะครับว่ามันก็มันเป็นวงจรภายในเขาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย นะก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ มาดูคร่าวๆวันหลังเราก็มานั่งอ่านก็ได้ครับไปดาวน์โหลดเอานะครับ อ๋อทีนี้ก็จะมีตัว schematic ของมันนะที่มันทำงานไฟนะครับ ตัวเนี้ยใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่มันมันก็จะไม่มีตัว power MOSFET มาขับนะครับ คือในตัวมันนั่นแหละมี MOSFET อยู่ขับอยู่แล้วนะครับ ขับเจ้าตัวหม้อแปลงนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ทีเนี้ย ไฟมันไม่จ่ายออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไฟนะครับที่มันวิ่งมาเนี่ยมันจะมีไฟจ่ายเลี้ยงตัวมันนะครับ ที่ช่างเขาชอบเรียกว่าเป็น R start นะครับตัวนี้นะครับ ก็ลองตรวจสอบดูค่ามันจะสูงนะครับ ค่ามันจะสูงด้วย แล้วบางทีมันก็จะมี R R เป็น R safety นะครับ R safety เนี่ยต่อเข้า ผ่านขดลวดมานะครับ ผ่านขดลวดมา แล้วก็มาลงเข้าสู่ ขา ไอ ซี นะครับ แต่ถ้าเจ้า R safety นะครับ มันขาดอ่ะ เจ้าส่วนใหญ่ก็คือ ไอ ซี ไม่รอดครับคือพังนะครับ ไม่รอด แล้วบางครั้งดีก็คือเจ้า R ตา start ตัวนี้มันยืดค่านะครับ แต่หลังจากที่ผมตรวจแล้วเนี่ยมันปกติครับ มันไม่ขาดไม่มีการยืดค่าเลย ก็เพ่งเล็งได้เดี๋ยวว่าคือตัว ไอ ซี เนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เสียนะครับ มันเสีย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องครับ เอามาเปลี่ยนกันไปนะครับ ถ้าไฟมาได้ สิบสอง โวลต์นะ ผมตรวจแล้วไฟได้ สิบสอง โวลต์ แต่ถ้ากรณีที่ว่า อ่า ไอ้เจ้าเนี้ย ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ผังวงจรตัวเนี้ย ถ้าไฟมันเพี้ยนไปนะครับ ไม่ถึงนะครับ อย่างเช่นอาจจะตกลงมาเหลือ เก้า โวลต์อะไรเนี่ย ก็จะมาดูแถวๆนี้นะครับ ไอตัวควบคุมแรงดันไฟป้อนกลับบางทีจะว่าเจ้าตัว <coughs> Photocoupler ตัวเนี้ย มันเสียเกิดจากการลัดวงจรจากภาค ไอ ซี ตัวนี้นะครับ มันก็ทำให้ตัวมันเสียได้ครับจึงเกิดเจอนานๆเจอสักที ถ้าไฟมัน มันต่ำผิดปกตินะ ก็ลองถอดมาวัดนะ reverse forward วัดคล้ายๆกับเจ้าตัวทรานซิสเตอร์คุณจะเจอว่ามันอาจจะรั่วอยู่นะส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือมันรั่วใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะพอเราก็เปลี่ยนกันไปนะครับ มันก็จะนะครับเปิดมามันก็จะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูทำไงกันบ้างครับ ต่อไปก็เป็นการตรวจสอบนะครับ ก็คือนะครับมาวัดไฟนะครับ ไฟที่ power on ตรงนี้ครับ สีเขียวนะครับ ต้องมีไฟอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง โวลต์นะ ไม่มีต้องไปหาให้มันมีนะครับ อ่า ก็คือไปตรวจสอบภาคไฟ standby อันนี้มันมีนะครับ นี่ แล้วก็นะครับเราไปวัดไฟ standby นะครับ รุ่นนี้มันเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ บิดไป ห้าสิบ โวลต์นะครับ ตัว power supply บางยี่ห้อนะครับ มันจะเป็นไฟ ห้า โวลต์นะแต่รุ่นนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณใช้ไฟ ห้า โวลต์เปิดไม่ติดนะครับ อ่ะโอเคมันมีแล้วนะครับเนี่ย ต้องมีแบบปกติแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นมา on เครื่องดูนะครับ มาวัดไฟทางด้าน output ว่าไฟก็นิ่งไหมถึงเกณฑ์ไหมนะครับ ถ้าไม่ถึงเนี่ยต้องไปตรวจสอบดูว่าเอ๊ะไฟทำไมมันตกตรงนี้ครับส่วนใหญ่จะน้อยครับที่ว่ามันจะผิดพลาดนะครับ มันจะผิดพลาดตรงไฟ standby นะครับเนี่ยที่เจอเนี่ยเราเครื่อง on แล้วก็ test กันนะครับ ไฟปกติครับ เวลา test นะครับก็คือนะครับตรงนี้ผมซ่อมแล้วล่ะนะครับ เปลี่ยน ไอ ซี กันไปนะครับ เวลานะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะหมุนหมุนหมุนถ้าไอ้รุ่นนี้นะครับ มันจะเป็นจุดเปราะก็คือไฟ standby มันจะเปิดตลอดเวลาครับ มันเลยเสียนะครับ เจอประจำเลยไอ้ตัวตระกูล ไอ ซี นะครับ ที เอ็น วาย สองเจ็ดเก้าสองแปดศูนย์นี่ครับ ผมซื้อมาไว้นะหลายตัวนะครับ ไอ ซี เจ็ดขาตัวนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องที่ที่ทำงานเนี่ย หรือเพื่อนเพื่อนเนี่ยที่เอามาให้ซ่อมเนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะเจอไอ้เจ้านี่นะพังนะครับ ผมเลยซื้อเยอะแยะเลย ก็มา test นะครับ คุณเปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็รอให้มันติดนะครับ แล้วก็เปิดไปสักพักหนึ่งแล้วลอง shutdown ดูนะครับ หลังจาก shutdown แล้วเนี่ยกดมาอีกทีต้องติดนะครับ ไม่ติดที่ต้องไปดูนะครับว่าอะไรมันเสียนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ